สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 672 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะครับ
ปูเบี้ยคู่ริมขึ้นเตรียมพร้อมโจมตี สกัดเบี้ยก้ามปูไว้ก่อน
ตามเก็บเบี้ยคืน รักษากลุ่มเบี้ยเอาไว้ ไล่ม้าเอาทีเดินก่อน
หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ
จ้องตัดเบี้ยโคนแล้วใช้เรือรุกฆาตม้า
หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ โคนฟรีหวานเจี๊ยบ
ตรึงเบี้ยหงายเอาไว้ก่อน เดินเบี้ยคู่สวยสถานฟ้า
ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ ปูเบี้ยคู่ริมขึ้นเตรียมพร้อมโจมตีหลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจเตรียมรุกก่อกวนขายมาก็รับซื้อนะจ๊ะ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า
แลกจัดหนักกันหน่อย
เบี้ยฟรีหวานหวานเรือเล็กควรออกจากฝั่งขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ